โรดโชว์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันที่พิษณุโลกนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ น่าจะเห็นแล้วว่ารตาลง ลงแจ้งทุกคนแล้วคือรตาบาดเจ็บนะคะ มีอาการบาดเจ็บที่เท้าที่นิ้วเท้านะคะ รตาก็เลยจะไม่ได้ไปโรดโชว์พิษณุโลกนะคะ ต้องขออภัยที่มีการประกาศไปก่อนล่วงหน้า แล้วเพิ่งเกิดเรื่องที่ว่าน้องน้องไม่สามารถขึ้นได้นะคะ เอ่อ นะคะ ตอนนี้เท่าที่หนูเช็คคิวกับ member ทั้งหมด member ไม่มีใครสะดวกมาแทนรตานะคะ ก็เลยจะเป็น trainee ไปแทนนะคะ ซึ่งมี trainee สองคนนะคะ ที่จะไปแสดงแทนก็คือ น้องวาว่าแล้วก็น้องเบอร์รี่นะคะ นี่ จริงๆตอนแรกจะเป็นวาว่าแต่ว่าเบอร์รี่ก็เห็นว่าเออบ้านเกิดเขาแล้วเขานั่งอยู่ตรงนั้นพอดีเขาเลยขอไปด้วยตอนแรกก็แบบอืมหรือจะคนใดคนหนึ่งดี แต่พอคิดไปคิดมาก็เออจำนวนเพลงมันก็ค่อนข้างเยอะที่จะเป็นน้องคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ วาว่าก็ทำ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 ได้ดีเบอร์รี่ก็มีบางเพลงที่ยังไม่แม่นเท่าไหร่แต่หลายเพลงก็ทำได้ดีแล้วก็เลย ก็คือจริงๆตอนแรกอะก็จะให้เบอร์รี่ตอนแรกเป็นวาว่าที่หนูเลือกคือเป็นวาว่าคนเดียวสามวันรวดเพราะมี school tour ด้วยวันศุกร์เจอกัน school tour นะคะ แล้วก็ เอ่อแต่ว่าพอซ้อมไปซ้อมมาเมื่อวันจันทร์เพิ่งได้เริ่มซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ น้องยังมีเพลงใหม่ที่ต้องต่อหลาย เพลงอยู่แล้วก็เลยแบบ ไอ้ตอนแรกไปวาว่าแต่ว่าพอเหมือนกับเบอร์รี่ก็ได้ยินก็เลยแบบเอ้ยเบอร์รี่อยากไปเป็นพิษณุโลกก็เลยแบบอ่ะอาจจะเบอร์รี่ก็ได้อะไรเงี้ยแต่พอมาวันสองวันที่ผ่านมาก็คือตอนเริ่มซ้อมก็แบบ ใช้เวลามากกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบทำไงดีตอนแรกก็เลยจะเป็นวาว่า ไปทั้งสามวัน แล้วก็อ่ะทำน้องร้องไห้ไปรอบหนึ่ง <laughs> ตอนบอกน้อง แล้วก็คิดไปคิดมาเอ๊ะแต่น้องบ้านอยู่โน่นไม่มีปัญหาเรื่องที่พักถ้าเราจะเพิ่มนี่นะ หมายถึงว่าเออถ้าเราจะเพิ่มคนแล้วก็มันเป็น trainee ไปด้วยสองคน ให้เป็น trainee มาแทน member ก็ไหวอยู่กลายเป็นว่า trainee สองคนไปแทน member คนเดียวน่าจะได้อยู่นะคะ สรุปก็คือ วาว่าไป school tour วันศุกร์แล้วก็ขึ้นเต้นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งงานทั้งวัน ก็สำหรับกิจกรรมพวก high touch อะไรวาว่าก็จะเจอวาว่าได้วันอาทิตย์ที่พิษณุโลกนะคะส่วนเบอร์รี่ก็จะเจอได้วันเสาร์นะคะน้องขึ้นแสดงวันเสาร์ แล้วก็ มีงาน high touch วันเสาร์แล้วก็ทำนู่นทำนี่ใช่ หนูกดดันนี่แหละ <laughs> ใช่ อืม พอบอกน้องไปน้องก็ร้องไห้เสียใจก็น้องตั้งใจแหละเขารู้แหละเขาอยากให้เพื่อนเขาเห็นที่บ้านเห็นว่าเออเขาได้ขึ้นแสดงอะไรอย่างเงี้ย อืม เชิญเหรอคะ เชิญทุกวันค่ะ สามวันติดค่ะ เป็นวาว่ากับเบอร์รี่ไปนะคะ เพราะว่า member member ทีมทั้งหลายไม่สะดวกแล้วนะคะ เออแล้วก็อีกอันนึงก็คือรตานะคะ ตอนนี้เท่าที่หนูเห็นตารางโรดโชว์ที่ plan ไว้สำหรับซิงเกิลนี้นะคะ ยังแต่คุยกับน้องแล้วนะ ก็คือยังไม่มีตำแหน่งที่แทนได้ <laughs> ซิงเกิลนี้ต้องต้องขอบอกว่าเนื่องจากบาดเจ็บนะคะ ก็เลยอาจจะยังไม่มีสล็อตให้รตาออกโรดโชว์ แต่น้องเข้าใจแล้วน้องก็โอเคด้วยนะคะ อืม อืม วางล่วงหน้าไปเรียบร้อย โรดโชว์รอบนี้มีทั้งหมดหกครั้งนะคะ เชิญไปแล้วสักสี่นะคะ ทีนี้คนอื่นจะคนละหนึ่ง พอดี member สี่สิบสี่คน อ๋อ ไม่ พอดี member สามสิบสามคน ถ้าจำไม่ผิด trainee จะมีคนที่ติดซิมเซมได้ไปสามคน คนละหนึ่งครั้ง แล้วก็ บางที่ บางที่จะเป็นแค่หกคน บางที่ที่ใกล้ๆแล้วไม่ได้มีการเดินทางไกลก็จะเป็นสิบสองคนได้นะคะ ก็จะมีน้องมา เพิ่มด้วยอะไรเงี้ย มีไปกทมนะคะ ที่ที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะ อืม โรดโชว์ค่อยๆบอกเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปนะคะ ตอนนี้เจอกันพิษณุโลกก่อน แต่มีครบ ไม่ครบ <laughs> มีสี่ทิศ สี่ภาคนะคะ ที่เชิญไป เหมือนครั้งนี้จะไม่มีภาคใต้อีกเช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าเป็นการจองล่วงหน้ามายาวๆทั้งปีนะคะ ก็เลยเหมือนจะไม่มีภาคใต้ ขออภัยด้วยนะคะ เอ่อ อ่ะ อีกอันนึงเพิ่งประกาศให้น้องๆไปเมื่อคืนก็คือเรื่อง IG Broadcast นะคะ Channel เนอะของเชอก็ได้เปิดขึ้นมาแล้ว เอ่อ ก็คือไม่เป็นเงื่อนไขกับทาง คืออยากให้น้องๆว่ามีคนถามมาเหมือนกันแหละว่า เอ้ย ช่องทางนี้มันน่าสนใจในการใช้งานมากเลยพี่เชอ จำไม่ได้ว่าใครเป็นคนถามมา คนแรกๆ แต่มีคนบอกมา และเราก็เลยเอาไปคุย แต่เหมือนมีคนเสนอมาคนนึง <laughs> แล้วก็เหมือนกับว่าเมมบางคนจะพบปัญหาว่าไม่สามารถเปิดได้ด้วยนะคะ ก็ คนที่เปิดได้คือโชคดี <laughs> เพราะเหมือน ทางสตาฟบอกมาว่า บางคน จะเปิดได้ บางคนจะไม่ได้ อะไรก็ไม่รู้มันเหมือนมีเงื่อนไข ช่องนั้นจะเป็นช่องทางที่พูดคุยได้เฉพาะการโปรโมทงานนะคะ แต่แบบเออ ถ้าเกิดเป็นรูปภาพที่ Official ลงแล้ว เช่น โปรโมทโรดโชว์ เอารูปโรดโชว์ไปลง หรือว่า ไม่ได้ฟรีสไตล์นะคะ ก็คือเรื่องไม่เรือไฟไม่รู้เหมือนกันค่ะ อืม แต่ก็นั่นแหละค่ะ จะเป็นช่องทางการโปรโมทงานเป็นหลักนะคะ เหมือนกับว่า member คนไหนไปโรดโชว์ ก็เอารูปของทาง Official มา broadcast ให้ทุกคนทราบได้ หรือว่าวันนี้จะไลฟ์แล้วนะ วันนี้มี cast เกมนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่จะไม่ได้ให้ฟรีลี่ว่ากินข้าวหรือยัง เจ็บเท้าจังเลย เมื่อยจังเลย อะไรนะไม่นะคะ เพราะว่าก็มีความเขาเรียกว่าซ้ำซ้อนของคอนเทนต์ที่จะเข้ามาเหมือนกับแอปพลิเคชัน I am สี่สิบแปด ค่ะ อืม เออ โหมด Creator หรืออะไรสักอย่างประมาณนั้นนะคะ รุ่นสี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องรอแอปอัปเดตละกันนะคะ ต่างจาก IG ปกติยังไง มันเหมือนช่องแชทที่ไม่ได้เป็นรูปมา <laughs> หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ต่างจาก IG Story ไหมก็มันอยู่ยาวกว่ามั้งคะ เหมือนทุกคนมาไถดูได้ว่าหนู น้องเฟรมโดนเบรกเรียบร้อยใช่ค่ะ คล้าย Open Chat แต่ของ Official ใช่ มันคุยส่วนตัวได้หรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจว่าจะมีน้องทำไหม แต่ว่า ก็คือไม่อยากให้ซ้ำซ้อนกับในแอป I am สี่สิบแปด นะคะ อืม ใช่ มันเหมือนหน้าเฟซเนาะ ขอบคุณนะคะ ก็ให้รับทราบกันนะคะว่า ไม่สามารถคุยเล่นแบบกินข้าวหรือยังคะอรุณสวัสดิ์ค่ะ อะไรขนาดนั้น แต่แบบเออ เนี่ยมีเฟซทัวร์ก็ลงนะ มีโทเค็นโหวตอย่าลืมมาโหวตกันนะคะ อะไรอย่างเงี้ยได้ คุยส่วนตัวไม่ได้ใช่ค่ะ แบบรถโชว์เจอกันนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็ไปลงไฮไลฟ์เจอกันนะคะ อะไรประมาณนี้ ใช่ เฟรมเล่นซะเป็นแชทเลย หนูก็แบบน้องเฟรม ไม่ได้อ่านที่พี่พิมพ์ไปใช่หรือไม่ แต่ก็เบรกเรียบร้อยแล้วนะคะ เงื่อนไขนะคะ ส่งได้เฉพาะข้อความในรูปแบบอัปเดตข่าวสารการไปโรดโชว์ของตัวเองข่าวสารวง เชิญชวนร่วมงานอีเวนต์ต่างๆ งานจับมือคอนเสิร์ต และเฉพาะรูปภาพหรือวิดีโอหรือข้อความเสียงที่ลงโดยเพจ Official เท่านั้น <laughs> เจียไม่ได้คิดนะคะ เป็นกัปตันสี่คนข้างๆคิด เป็นคนคิดนะคะ ตั้งชื่อช่องก็เป็นชื่อ Member เท่านั้นนะคะ Member แล้วก็ Apostrophe Channel ไม่ลงรูปภาพหรือวิดีโอหรือข้อความหรือข้อความเสียงใดๆที่เป็นคอนเทนต์ทั่วไปที่จะไปซ้ำกับแอปพลิเคชัน I am สี่สิบแปด ได้นะคะ แล้วก็มีการบอกไปเรียบร้อยแล้วว่า นี่หนูก็ว่าหนูเน้นไว้เรียบร้อยนะ ว่าไม่ลงรูปภาพหรือข้อความหรือวิดีโอหรือข้อความเสียงทั่วไปใดๆที่เป็นคอนเทนต์ที่จะซ้ำกับในแอป ไอ เอ็ม ที่มันเป็นแบบข้อความทั่วไปอ่ะ ข้อความเล่นนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ห้องชี้ให้นินงงไม่มีค่ะ คงเป็นเขียนเรื่องร้องเรียนทิ้งไว้เอาไปอ่านได้ไหมคะ หยอดใส่ตู้จริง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  น้องตื่นเต้นไม่อ่านอะไรละ อุตส่าห์เขียนไว้ให้อย่างชัดเจนพร้อมเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ อีโมจิอย่างชัดเจน เชอเห็นเหมือนกับว่าหลายๆคนมีความสงสัยแล้วน้องก็เริ่มไปไกลกันพอสมควรก็เลยรีบ มาแจ้งไว้ก่อนนะคะ ว่ามีเงื่อนไขนะคะ <laughs> อ่ะ มาพูดถึงไหนๆก็เห็นวันช็อตวิดีโอนะคะ เอ่อ ผู้คนรู้ยังว่าอันไหนใคร เชอเฟรมจะไม่อ่านไลน์ได้ไง ถ้าเฟรมเห็นว่าใช้บอดแคสต์ได้เฟรมต้องอ่านไลน์นะทุกคน